สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ตอนเช้านะครับ เช้าอากาศหนาวนะครับ กลางเดือนธันวาคม 2566 นะครับ นี่ครับเพื่อนๆ มาดูกิจกรรมของจุลินทรีย์ของเราครับ นี่คือ จุลินทรีย์จาวปลวกนะครับ ข้างนอกหนาวนะครับ แต่ข้างในร้อนครับ หมอกเต็มกล้องแล้ว นี่นะครับ จุลินทรีย์เดินดีมากครับ นี่นะเพื่อนๆ ผลของการเอา จุลินทรีย์จากที่อื่นมาใส่นะครับ อึ๊บอึ๊บอึ๊บไหนดีอันไหนไหนครับแน่น นี่ครับเพื่อนๆให้ดูนะครับ เดินทั้งก้อนแล้วนะครับ แล้วก็ยังมีที่งอก ขึ้นมามากขึ้นอีกนะครับ มีเส้นใยที่แปลกๆโผล่มาอยู่นะครับนี่ เพื่อนมาดูครับ อันนี้ก็จะเป็นสีเขียวๆหน่อยนะครับ เส้นใยทางนี้ก็จะฟูๆหน่อยนะนี่ฮะ เหมือนขนลูกไก่เลย จุลินทรีย์เดินดีมากนะครับ เดินเต็มก้อนเกือบทุกก้อนแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาก้อนที่ยังไม่ค่อยเดิน ไว้ใต้ๆนะครับโอ้ แน่นนะครับนี่ เขาจับตัวกัน เนื่องจากมีเส้นใยสานกันไปสานกันมาเนาะเพื่อนเนาะ เขาก็จับตัวกันดีมากครับ ทับๆไว้หน่อย จะได้ถูกเส้นใยกลืนไปนะครับ นี่คือจุลินทรีย์จาวปลวกนะครับเพื่อนๆเนาะส่วนผสมก็จะมีรำนะครับ มีข้าวแล้วก็ จาวปลวกนะครับ ผสมกันนะ เขาก็จะเดินได้ดีนะครับ ประโยชน์การใช้งานนะครับ จุลินทรีย์จาวปลวกนะ จะช่วยย่อยสลายอินทรีย์วัตถุได้ดีนะครับทำให้เป็นปุ๋ย กับพืชนะครับ แล้วก็ ช่วยจัดการดินนะครับ ให้มีความร่วนซุยได้มากขึ้นนะครับ มีธาตุอาหารมากขึ้น จุลินทรีย์ชนิดนี้ ไม่ใช่ปุ๋ยนะครับ แต่เขาจะทำให้ดิน มีปุ๋ยที่เหมาะกับการเจริญเติบโตของพืชได้ดี นี่ครับเส้นใยสวยๆครับ ข้างนอกหนาวนะครับ แต่ข้างในอบอุ่นมากเพื่อนๆเนาะ วันนี้นะครับ ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ กับจุลินทรีย์จาวปลวกบ้านพันไม้พอเพียง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้เรานะครับ สวัสดีครับ